เธอจำได้ไหมว่ามีอะไรที่เราควรเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรินทงธรรมดาที่เพลินในความไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้นนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทกวันยังจำได้ไหม เรื่องราเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรา LGBTQ มีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม นี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม